จุดแห่งความสุข และความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิต คืออะไร อยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงได้อย่างไร เป็นสิ่งที่มนุษย์ น้อยคนนัก ที่จะได้รู้แจ้งเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้ ต่อเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทำให้เราน่ะ รู้ว่า ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงนั้น เกิดจากการฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จนกระทั่งถึงจุดที่หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เมื่อนั้นจึงจะได้ชื่อว่า ได้บรรลุความสำเร็จอันสูงสุด ในชีวิตอย่างแท้จริงนะจ๊ะ การนาคราช ได้กล่าวสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะได้ตรัสรู้ธรรมเอาไว้ว่า ข้าแต่พระมหามุนี ปฐพีได้หวั่นไหว ในขณะที่พระองค์ ยกฝีพระบาท จากท่าน้ำเนรัญชลา และประทับลง สู่ควงไม้พระศรีมหาโพธิ์ รัศมีที่เปล่งออกจากพระวรกาย ส่องสว่างดุจแสงอาทิตย์ วันนี้พระองค์จะบรรลุถึงสิ่งที่น่าปรารถนา ข้าแต่พระผู้มีพระเนตรงามดังดอกบัว นกทั้งหลายที่โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ได้บินบนธรรมประทักษิณ ไม่น่าเป็นที่น่าสงสัยเลย ว่าวันนี้จะเป็นวันที่พระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้า การเห็นรัศมีนี้ เหมือนความงามแห่งพระรัศมี ของพระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า และพระกัสสปะพุทธเจ้า รัศมีของพระองค์ทำให้ภพของข้าพระองค์ สว่างไสวดังประดับด้วยทองคำ แสงสว่างนี้ไพบูลย์ แล้วก็จะได้ภพของข้าพระองค์ ไม่ใช่แสงสว่างของดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ไม่ใช่แสงไฟ แสงแก้วมณี หรือแสงฟ้าแลบ ไม่ใช่แสงแห่งดวงดาว และไม่ใช่แสงสว่างขององค์อินทร์ ของพรหมหรือของพวกอสูร แต่การภพของข้าพระองค์ เต็มไปด้วยความมืดของกรรมอย่างอุกฤษโดยส่วนเดียว แต่วันนี้สว่างไสวยิ่งนัก นี่เป็นคำกล่าวสรรเสริญของการนาคราช ซึ่งเรื่องราวของพญานาคนั้น มีประวัติที่ผูกพันใกล้ชิด กับพระพุทธศาสนามายาวนาน และส่วนใหญ่ล้วนมีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น อย่างเช่นพญาการนาคราช ที่มีอายุยืนยาวถึง4พุทธันดร อาศัยอยู่ในนาคพิภพ ภายใต้แห่งแม่น้ำเนรัญชรา ในวันที่ พระโพธิสัตว์ของเรา จะตรัสรู้นั้น พระองค์ทรงจับถาดทองอธิษฐานว่า ถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ ขอถาดทองใบนี้ จงลอยทวนกระแสน้ำ แต่ถ้าจะไม่ได้เป็นก็จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด ครั้นทรงอธิษฐานแล้ว ก็ลอยถาดทองคำนั้นไป ปรากฏว่า ถาดทองนั้น เป็นเหมือนดังวัตถุธาตุที่มีชีวิต สามารถ รับรู้ได้ ถึงแรงอธิษฐานของพระบรมโพธิสัตว์ แล้วก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำไป จนถึงกลางแม่น้ำ แล้วก็จมลงไปถึงภพของกาลนาคราช ถาดทอง ได้กระทบกับถาดทองของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ เกิดเสียงดังกริก จากนั้นแทนที่จะอยู่เหนือถาดสามใบนั้น กลับเลื่อนไปรองอยู่ใต้ถาดสามใบ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆกาลนาคราช ได้ยินเสียงกริกนั้นแล้ว ก็รำพึงว่า เมื่อวานนี้พระพุทธเจ้า ทรงมาเกิดแล้วองค์หนึ่ง วันนี้จะทรงมาเกิดขึ้นอีกองค์หนึ่ง วันแล้วก็ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใส ดังวาทะที่หลวงพ่อได้ยกขึ้นมากล่าวไว้แล้วข้างต้นนะจ๊ะ เมื่อกาลนาคราช ได้กล่าวสรรเสริญพระโพธิสัตว์แล้ว ก็ไปนมัสการแทบพระบาททั้งสองของพระองค์ แล้วยืนอยู่เบื้องพระพักตร์ด้วยความเคารพ นางนาคกัญญา ก็พากันบูชาพระโพธิสัตว์ ด้วยดอกไม้ของหอม และประโคมดนตรี นาคราชทำอัญชลี แล้วกล่าวสรรเสริญอีกว่าการเห็นพระผู้เป็นนายกของโลก ผู้มีพระพักตร์ดุจดวงจันทร์วันเพ็ญ ผู้สูงสุดของโลก เหมือนข้าพระองค์ได้เห็นพระผู้พิชิตมาร ที่ทรงกำจัดกิเลสมารอันไม่น่าปรารถนาให้สิ้นไป การสำรวมอินทรีย์ การให้ทานการเสียสละทั้งหมดของข้าพระองค์ ได้มีแล้วเพื่อประโยชน์ใด ความเพียร ความยินดีในการเข้าฌาน ปัญญาจะเป็นดุจดวงประทีป พระองค์ทำแล้วเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นทั้งหมดจะอำนวยผลให้แก่พระองค์ในวันนี้ เพราะพระองค์จะถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ หลังจากนาคราชได้สรรเสริญพระโพธิสัตว์แล้ว พระโพธิสัตว์ได้ทรงรับหญ้า จากคนเกี่ยวหญ้าชื่อโสธิยะ ทรงลาดหญ้าต่างบัลลังก์ ประทับอยู่ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ พร้อมทั้งทรงอธิษฐานจิตมั่นว่า แม้ว่าเนื้อและเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ถ้ายังไม่ได้บรรลุอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะไม่เสด็จลุกจากที่ พออธิษฐานจิตเสร็จเท่านั้น เทวบุตรมารพร้อมด้วยเสนามาร เหมือนจะรู้วาระจิตของพระองค์ ได้ยกพลพรรคมารมาผจญกับพระองค์ ไปแย่งชิงรัตนบัลลังก์ และขัดขวางไม่ให้พระองค์ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ พระองค์ก็ทรงตั้งจิตอธิษฐาน ถึงบารมี10 ทัศ ต่อสู้กับมารด้วยบุญญาฤทธิ์ ทำให้หมู่มารพ่ายแพ้ไป และในที่สุด ก็ได้บรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยาม ได้บรรลุจุตูปปาตญาณ ในมัชฌิมยาม ทรงใช้พระปัญญาแทงตลอดปฏิจจสมุปบาทธรรม ได้บรรลุอาสวัคยญาณในปัจฉิมยาม แต่ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณในเวลา อรุณรุ่ง พญานาคได้เข้ามามีบทบาท เกี่ยวข้องในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อยู่หลายคราว เช่น มารับหน้าที่รักษาถาดทอง ที่พระองค์ทรงลอยในแม่น้ำ เนรัญชรา พญามุจลินนาคราช มารับบุญใหญ่ หลังการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธองค์ได้5 สัปดาห์ ในสัปดาห์ที่6มหาเมฆ ได้ตั้งขึ้นในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูกาล พญานาคมุจริน ซึ่งสถิตอยู่ในภพละเอียดใต้สระมุจลิน ได้ดำริว่า เมื่อพระบรมศาสดา เสด็จมาใกล้นาคพิภพของเรา มหาเมฆนี้ก็ตั้งขึ้น ฉะนั้น พระองค์จึงควรจะได้มณฑป สำหรับมุงบัง เราแม้มีฤทธิ์มาก สามารถเนรมิต ปราสาทแก้ว7 ประการก็ได้ แต่ผลบุญนั้นยิ่งใหญ่จะไม่เกิดขึ้นกับเรา ดังนั้น เราจึงควรทำการบูชา แด่พระทศพลด้วยสรีระกาย ว่าแล้วก็ขยายร่าง เป็นพญางูตัวใหญ่ เอากายขดล้อมพระบรมศาสดาไว้7 ชั้น แผ่พังพานกั้นไว้ด้านบน ทำภายในขนด ให้เป็นห้องใหญ่เท่าโลหะปราสาท พญานาคดำริว่า พระศาสดา จะทรงประทับได้อย่างสบาย จึงขดล้อม สถานที่ไว้อย่างกว้างขวาง บนเพดานมีพวงของหอม พวงดอกไม้ห้อยประดับ วิจิตรงดงามด้วยดาวทอง และได้จุดประทีปน้ำมันหอมไว้ทั้งสี่มุม ตั้งพระอบจันหอมเปิดให้กลิ่นหอม โชยออกทั้งสี่ทิศ พญานาคได้ทำอย่างนี้ ด้วยความตั้งใจว่า ความหนาวและความร้อน จะได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า สัมผัสอันจะเกิดจากเหลือบยุงริ้นไหล ก็จะได้รบกวน พระผู้มีพระภาค แม้ฝนจะตกพรำตลอด7 วันในที่นี้ ก็จะมีความไม่สำราญเกิดขึ้นเลย เมื่อล่วงไปได้7 วัน ฝนหยุดตกแล้ว อากาศปลอดโปร่ง พญานาคจึงคลายขนดออกจาก พระผู้มีพระภาคเจ้า และจำแลงกายเป็นมานพหนุ่ม ยืนประคองอัญชลีอยู่เฉพาะพระพักตร์พระบรมศาสดา ท่านได้ยินพุทธอุทานในขณะนั้นว่า ความสงัด เป็นความสุข ของบุคคลผู้สันโดษ มีธรรมปรากฏแล้วเห็นอยู่ ความไม่พยาบาท คือความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เป็นสุขในโลก ความไม่กำหนัด คือความล่วงพ้นกามทั้งหลายเสียได้ เป็นสุขในโลก การกำจัดความยึดถือได้ เป็นสุขอย่างยิ่ง มุจลินนาคราช ได้ฟังพุทธอุทาน ที่ทรงยืนยัน ถึงการประทับอยู่อย่างสบาย และมีความสุขสำราญของพระพุทธองค์ ก็เกิดมหาปิติในบุญ ที่ตนได้กระทำไว้ดีแล้ว ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายบังคมทูลลา กลับไปสู่นาคพิภพ ด้วยความปีติ ปราโมทย์ใจ เราจะเห็นได้ว่า พระพุทธศาสนา ได้ยืนยัน เรื่องราวของพญานาคว่ามีอยู่จริง บางคนไม่เคยเห็น ก็คิดไปเองต่างๆนานา และปฏิเสธว่าไม่มี การเห็นพญานาคด้วยตาเนื้อนั้น เป็นเรื่องที่ยากชนิดหนึ่ง เพราะแล้วแต่ว่าท่านจะมา ปรากฏกายให้เราเห็นหรือเปล่า อย่างเช่นพญานาค ที่พ่นบั้งไฟ ในวันออกพรรษาที่ลุ่มแม่น้ำโขง บางคนมีบุญตาก็ได้เห็นตัว บางคนก็ไม่ได้เห็น ได้เห็นแต่บั้งไฟพญานาค แต่ถ้าอยากพิสูจน์ให้เห็นกันจริงๆก็ต้องมานั่งหลับตา ทำสมาธิภาวนากัน เมื่อไรก็ตามที่ได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีความละเอียดในระดับ ที่จะไปรู้ไปเห็นภพภูมิที่ละเอียดได้ ก็จะสามารถไปดูพญานาคได้ ความสงสัย ในเรื่องนาคครุฑคนธรรพ์ นรกสวรรค์ และภพภูมิต่างๆก็จะหมดสิ้นไป เราจะได้รู้จักโลกกว้างไปตามความเป็นจริง แล้วก็จะมีความมั่นใจในการทำความดี จะได้เร่งสั่งสมบุญบารมีกันให้เต็มที่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ